คลิปนี้พาทุกท่านมาทำโคมไฟจากตุงใยแมงมุมวันนี้เราจะมาเริ่มต้นตั้งแต่การคัดไม้การวัดระยะทั้งบนและล่างนะครับหลังจากที่เราคัดเลือกไม้เสร็จแล้วไม้ที่เราใช้นี้ขนาดสิบนิ้วนะครับสิบนิ้วแล้วก็ตัววัดระยะจากขอบเข้ามานี่สองนิ้วทั้งบนและล่างนะครับฝั่งละสองนิ้วหลังจากนั้นเราก็ทำการพันก้านซะก่อนนะครับพันก้านตรงนี้จากตรงที่มาร์กไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับระหว่างนี้เราก็จะพันไปเรื่อยๆนะครับจนถึงจุดมาร์กอีกฝั่งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็จะ รี speed นะครับให้เร็วขึ้นนะครับไปจนถึง นี่ครับเสร็จแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นไม้ที่จะเอามาใส่ด้านบนและด้านล่างอันนี้ นะครับก็กะระยะมาเรียบร้อยแล้วนะครับขนาดก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละท่านแต่ละบุคคลเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะทำการ วัดระยะ กึ่งกลางนะครับกึ่งกลาง สำหรับใครที่ มีดินสอมีไม้บรรทัดก็สามารถแบ่งครึ่งได้เลยอันนี้ ใช้เป็นไหมพรมนะครับในการกะระยะเอา นะครับแล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านแต่ละคน นะครับหลังจากวัดกึ่งกลางเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำ มามัดเข้ากับตัวแกนกลางนะครับมัดให้แน่นเลยนะครับให้แน่นเลย เป็นเครื่องหมายบวกหรือว่าเป็นไม้กางเขนนะครับมัดให้แน่นเลยค่อยๆมัดไป นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันในขั้นตอนนี้จะรีสปีดนะครับไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับหลังจากที่เรามัดครบทั้งสองฝั่งแล้วเราก็เช็คระยะนะครับเพื่อให้เนี่ยครับให้มันขนานกันเสร็จแล้วเราก็เริ่มดึงเลยครับดึงจากด้านข้างเข้าแกนกลางแกนกลางออกด้านข้างขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับในใจกลางสีอันนี้ใช้สีขาวเริ่มต้นใจกลางครับอันนี้จะใช้ทั้งหมดประมาณ เก้าถึงสิบ รอบนะครับใจกลางที่เหลือนะครับก็แล้วแต่เราว่าอยากจะใช้สีอะไรเข้ามาผสมนะครับแต่อันนี้จะเริ่มด้วยสีขาวทั้งหมดประมาณสิบรอบพันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับจากด้านข้างแล้วก็ม้วนเข้ามาหาใจกลางจากใจกลางออกด้านข้างขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆจนได้ขนาดแล้วก็ระยะที่เราต้องการแล้วนะครับอันนี้ประมาณเก้ารอบนะครับเก้ารอบหลังจากนั้นเราถึงจะได้นำสีอื่นๆมาไล่เฉดสีนะครับลงไปตามที่เราได้กำหนดไว้ว่าอยากจะให้เป็นสีอะไรนะครับหลังจากที่พันครบตามรอบที่กำหนดไว้แล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับและนี่คือชิ้นส่วนโคมไฟตุงใยแมงมุมทั้งหมดนะครับที่เราจะนำมาทำการประกอบส่วนนี้จะเป็นขวดไหมพรมนะครับที่โยมได้นำไปม้วนใส่ขวดไว้ให้นะครับก็แบ่งเป็นสีต่างๆครับที่เราจะต้องเตรียมนำมาผสมอันนี้ก็คือชิ้นส่วนที่ทำเสร็จแล้วก็หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่คือชิ้นส่วนของโคมไฟ ที่เราจะนำไปประกอบกันโคมไฟหนึ่งชุดเราจะใช้ส่วนประกอบของตุงใยแมงมุมทั้งหมดหกชิ้นด้วยกันฝากกดติดตามเพจไว้ชมตอนสำเร็จรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ